สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับขณะนี้ก็เวลา ตอนนี้ 16 นาฬิกานะครับ 16 นาฬิกา 6 นาทีนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองค่ายตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คุณผู้ชมครับซึ่ง ผมจะมาชมภาพยนตร์นะครับ ซึ่งมีภาพยนตร์ 3 จอนะครับ คืนนี้ประกอบไปด้วย มาตังภาพยนตร์นะครับ หรือว่ามาตังดิจิตอล D999 บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ หน่วยที่ 2 นะครับ ตรงนี้ก็เป็น LT ภาพยนตร์นะครับ หรือว่า LT Movie นะครับ ในส่วนของหน่วยที่ 3 นะครับ คุณผู้ชมครับเป็น บิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นบุรีรัมย์นะครับ อยู่ทางด้านโน้นนะครับ ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกากับอีก 7 นาทีนะครับ ตอนนี้ ฝนก็เริ่มตกมาปรอยๆแล้วนะครับ บริเวณของ สนามโรงเรียนบ้านหนองค่ายนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆนะครับ ขณะนี้ ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกา 7 นาทีหรือว่า บ่าย 4 โมงเย็นนะครับ แต่ว่าฝนนะครับ แต่ไม่แรงนะครับ ฝนก็มาปรอยๆนะครับ ไม่แรงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะยังไงนะครับ ตามโปรแกรมนี้ 16 นาฬิกาเห็นบอกว่าจะมีการ demo เครื่องเสียงนะครับ แต่ตอนนี้ 16 นาฬิกาแล้วแต่ว่าฝนมานะครับ คุณผู้ชม ฝนมาแต่ไม่แรงนะครับ คุณผู้ชมคาดว่า อีกไม่นานนะครับ ฝนน่าจะหยุดนะครับ นี่ครับ อีกไม่นานคิดว่าฝนน่าจะหยุดนะครับ นี่ผมอยู่ในเต็นท์ของ LT Movie นะครับ อยู่ในเต็นท์ของ LT ภาพยนตร์ครับ ตอนนี้ฝนตก ออกไปไม่ได้ครับ ทางด้านโน้นนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นมาตังภาพยนตร์นะครับ หรือว่ามาตังดิจิตอลนะครับ ซึ่งพร้อมแล้วนะครับ ทางด้านโน้น มาตังดิจิตอลนี่เขา ลงลำโพงเรียบร้อย ตั้งโครงจอเรียบร้อยเครื่องเสียง ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางฝั่งของ มาตังภาพยนตร์เนี่ยลงเครื่องเสียงเรียบร้อยลำโพงเรียบร้อยเหลือเพียงจอเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ จากสนามโรงเรียนบ้าน หนองค่าย ตำบลบ้านบัวอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งในขณะนี้ มีฝนตกปรอยๆแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ